โซลาร์ประชาชน เริ่มจากโซลาร์ฟาร์มราคาช่วงนั้นมันยังแพงอยู่ก็ทำโซลาร์ฟาร์ม พอมันราคามันเริ่มถูกลงถูกลงเราก็หันไปมองแล้วว่าเฮ้ย ทำไมไม่เอาไปอยู่บนหลังคา ก็จะมีเริ่มมีโซลาร์หลังคาขึ้นมาก็ประหยัดพื้นที่นอกจากจะได้ไฟฟ้าแล้ว ก็ยังได้เรื่องช่วยลดความร้อนก็ได้ผลประโยชน์สองต่อก็เริ่มพัฒนาการปุ๊บเนี่ยเราก็มองแล้วว่า เฮ้ย มีรูปแบบเปลี่ยนเป็นโซลาร์ประชาชนคือจะติดโซลาร์บนหลังคาเพื่อให้ใช้เองก่อนแล้วที่เหลือค่อยขายว่าปกติเนี่ยเราซื้อไฟจากการไฟฟ้า ค่าไฟเฉลี่ยนะก็จะตกประมาณ3บาทกว่าๆถ้าเราผลิตและเราใช้อันนั้นหมายความว่าเราสามารถประหยัด พลังงานที่เราซื้อจากการไฟฟ้าได้ถึง3.67 บาทต่อหน่วย แต่ถ้าผลิตแล้วเราไม่ใช้หรือไม่มีการใช้ปล่อยออกไปเนี่ย เขาจะซื้อเราในราคาที่ถูกกว่า คือตกประมาณ2.20 บาท เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะสอนคนว่าเฮ้ยพลังงานหมุนเวียนเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ คุมไม่ได้มีเช้าถึงเย็นไม่ได้มีตอนกลางคืนถ้าคุณจะติดเนี่ยคุณก็ต้องดูปริมาณการใช้ไฟว่าคุณมีการใช้ไฟตอนกลางวันไหมถ้ามีปริมาณการใช้ไฟอยู่พอสมควรเนี่ยคุณก็คุ้มแต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ไม่คุ้มก็ทำให้เกิดคนติดเนี่ยต้องมาเรียนรู้แล้ว ว่า บ้านมีการใช้ไฟเท่าไหร่ถ้าเกิดบ้านมีการใช้ไฟอยู่ปริมาณหนึ่ง แต่ไปติดโซล่าร์บนหลังคามากเกินไป ต้นทุนมันก็แพงเพราะนั้นมันก็ต้องดูว่าจะติดยังไงให้ไฟใช้เนี่ยเกือบหมดคือมันก็สอน คนเนี่ยหลายๆอย่างสอนรู้จักพลังงานหมุนเวียนสอนให้รู้ว่าจะทำยังไงให้เกิดคุ้มทุนรวมถึงการเลือกซื้ออุปกรณ์ต่างๆรวมถึงว่าจะเลือกซื้อยังไงให้มันคุ้มค่าลักษณะอย่างเงี้ย มันเป็นการทำให้คนเนี่ย เขาเรียกว่ารู้จัก พลังงานหมุนเวียนอย่างแท้จริง